สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือคนน่าคุย สเปเชียลกับผมเคนโดครับ ในช่วงของฝ่าวิกฤตกับ Covid 19 คำถามที่ส่งกันเข้ามาเยอะมากก็คือ เราจะมีรายได้ในช่วงนี้ได้อย่างไร เพราะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน work from home นะฮะ รายจ่ายเนี่ยมีทุกวันเลยแต่รายรับไม่มีฮะ วันนี้ผมจะคุยกับคนที่เขาทำอาชีพค้าขายออนไลน์ เป็นกูรูตัวจริงนะครับที่อยู่ในแวดวงเนี้ยมามากกว่า 10 ปี ผมนั่งอยู่ใน The iCon Group นะฮะ มาดูซิว่าคนคนนี้จะฝ่าวิกฤตทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นได้หรือไม่ ไปคุยกับคุณพอวรัตพลวรัตวรกุลนะครับ CEO ของ The iCon Group นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอห่างๆหน่อยนะ
ครับ
ช่วงนี้ Social Distancing นะครับ แล้วคุณพอก็มาแบบเวอร์ชั่นอยู่บ้านเลย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะคือคนที่เกิดวิกฤตกับชีวิตหมดเลย ไม่มีใครไม่เจ็บกับ Covid 19 คุณพอกว่าจะมานั่งหล่อแบบนี้
ครับ
ร่ำรวยขนาดนี้มีอาณาจักร The iCon Group ใหญ่ขนาดนี้ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีวิกฤต มีวิกฤตมาแล้ว
หลายครั้งฮะ
หลายครั้งหนักหน่วงทั้งนั้นด้วย
ครับ ถ้านับครั้งที่หนักๆจริงๆเนี่ยแล้วนับเป็นวิกฤตชีวิตนะครับ จริงๆวิกฤตครั้งแรกก็ตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ เพราะว่าเกิดมาเนี่ยก็พ่อก็ทิ้งไป แม่ก็ต้องเลี้ยงดูผมคนเดียว ใช้ชีวิตอยู่ในสลัมแถวเตาปูนนะฮะแม่ก็ต้องออกไปเป็นกรรมกรก่อสร้าง เพื่อจะหาเงินเนี่ยมาเลี้ยงดูลูกแล้วก็เลี้ยงดูตัวเอง
ครับ
ในวันหนึ่งที่มองหาโอกาสธุรกิจก็เชื่อว่าออนไลน์เนี่ยนะฮะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในตอนนั้น
ครับ
ก็ตัดใจทำที่ออนไลน์ แต่พี่เคนโดครับตัดใจทำปั๊บ
อืม
น้ำท่วมใหญ่ปุ๊บเลย
อือหือ
ยังไม่ทันจะตั้งตัวได้เลย
อ่วมเลย
วิกฤตเลย
ฮะ
วันนั้นมาตั้งสติแล้วก็เหมือนมาดูแผนที่ประเทศไทยเพื่อตั้งสติเลยว่าแล้วตรงไหนวะที่น้ำมันไม่ท่วม ก็ปรากฏว่าผมก็ต้องย้ายไปตั้งรกรากที่ภาคเหนือ แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยการไปสร้างธุรกิจที่ภาคเหนือเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ แต่ถ้านับถึงครั้งนี้เนี่ยนี่น่าจะเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นวิกฤตครั้งที่ 3 ก็ว่าได้นะสำหรับชีวิตผม
ครับ
ผมมองว่าในทุกๆวิกฤตเนี่ยมันจะมีคนอยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน คนกลุ่มแรกเนี่ย ผมเรียกว่าพวกนี้เป็นพวก leader เป็นพวกผู้นำนะฮะ
ครับ
คนกลุ่มนี้เวลาพ้นวิกฤตทุกครั้งนะครับ จะเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยสวนกระแสเนี่ยได้เสมอ ส่วนคนกลุ่มที่2เนี่ยเขาเรียกว่า follower
อืม
เป็นกลุ่มผู้ตาม
ฮะ
กว่าเขาจะลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องมีใครบางคนทำให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยมันได้อะส่วนอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า victim เรียกว่าเหยื่อ
อืม อืม
สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยพอผ่านไปแล้วเขาบอกเขาเนี่ยเหยื่อของสถานการณ์
เออ โทษทุกอย่าง
<laughs> เขาในเหยื่อของสถานการณ์แล้วผมว่าเราควรจะเป็นคนกลุ่มที่1ไม่ก็กลุ่มที่2อ่ะ
เออ ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นคนกลุ่มที่3ที่เป็นเหยื่อแล้วก็รอจนสถานการณ์มันสงบเรียบร้อยแล้วค่อยเดินออกมา
ครับ
ถึงเวลานั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับโอกาสอาจไม่เหลือ
ฮะ
เพราะว่าคนอื่นคว้าโอกาสไปหมดแล้วครับพี่เคนโด
นั่นน่ะสิครับในวิกฤตของ Covid -19 เนี่ย The iCon Group ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง และมีการปรับตัวยังไง
ต้องบอกว่าก็มีผลกระทบทั้งในเชิงลบแล้วก็ในเชิงบวกนะครับ
ฮะ
ทั้งสองอย่างเลยเชิงลบก็เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามเนี่ยมียอดขายที่ชะลอตัวลงลดลงครับ
ครับ
ส่วนในทางตรงข้ามก็คือเป็นสินค้าที่เกี่ยวเรื่องกับการป้องกันนะฮะให้มีสุขอนามัยที่ดีเจลแอลกอฮอล์เนี่ย
ครับ ฮะ
ก็ถือว่ามียอดขายที่เติบโตขึ้นครับในช่วงนี้ครับ
แสดงว่ามันก็มีทั้งวิกฤตและมันก็ทั้งมีโอกาส
ครับ
เราก็ไปโฟกัสที่โอกาส
คำนี้จริงเลยฮะต้องโฟกัสที่โอกาสครับ
ใช่ไหมฮะ ผมถามแบบตรงเลยแล้วกันนะครับคุณพอ
ครับ
คนที่อยู่ที่บ้านที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะเขาจะมีโอกาสสร้างรายได้จากคำว่าออนไลน์ได้ยังไง
จริงๆในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดแค่นั้นนะครับสำหรับการเรียนรู้เนี่ยมันต้องเรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การมี
ครับ อืม
mindset แบบผู้ประกอบการรวมทั้งเรื่องเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับต่างๆในการจะขายของออนไลน์
ฮะ
ซึ่งแน่นอนฮะมัน10 ปีมาแล้วอะที่ผมสั่งสมประสบการณ์มาใช่ไหมครับเพราะนั้น
ครับ ฮะ
มันก็รู้หมดแล้วว่าทำยังไงถึงจะขายได้และทำยังไงเนี่ยถึงจะขายดี
อืม ไอ้ที่ว่าองค์ความรู้ไอ้ที่ว่าต้องเข้ามาเรียนรู้เนี่ยตอนนี้มันมีข้อจำกัดเยอะมาก
ครับ
เรากักตัวอยู่ที่บ้านเราเดินทางก็ลำบาก
ครับ
แล้วเราจะเข้ามาเรียนรู้ได้ยังไง เราไปไหนไม่ได้อะนะฮะเราต้องอยู่บ้านนะเรียนรู้ยังไงอะ
ครับ ถ้าในสถานการณ์ปกติเนี่ยพอเองก็เปิด
ฮะ
The iCon นะครับ
ครับ
เป็นที่ในการสอนคือมาเรียนสดๆที่นี่นะครับสอนสดแล้วก็ทั้งแบบออนไลน์ก็คือเรียนรู้อยู่ที่บ้านผ่านโปรแกรม
ครับ
Zoom ผ่าน e-learning video นะครับซึ่งเราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ผ่านทั้งโปรแกรม
ครับ
SoundCloud ซึ่งเป็นเสียงที่สอนให้ความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เข้าถึงข้อมูลดีๆแล้วก็เรียนรู้การทำเงินได้ทั้งหมดนะครับ
แต่คนที่ไม่เคยเรียนรู้เลยอะแล้วมาเจอวิกฤตอะอย่างคุณพอเองเนี่ยเจอวิกฤต
ครับ ครับ
อาจจะ ไม่เจ็บปวดมากเพราะมีความรู้อยู่แล้วหลายคนที่ลงมาทำธุรกิจออนไลน์แล้วได้เรียนมาก่อนหน้านี้ก็คือปรับตัวทันแต่มีคนหลายคนที่ไม่เคยเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ไม่รู้เรื่องเลยแล้วเจอวิกฤตแล้วอะ
ครับ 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 อ่า
แล้วต้องมานั่งเสียเวลาเรียนอีกตั้งนานกว่าจะเกิดรายได้
ครับ
มันจะต้องเรียนนานขนาดไหนกว่าเขาจะมีรายได้
คือถ้าวันนี้เขาตัดสินใจออกมา work from home ทำออนไลน์
ครับ
แล้วค่อยๆศึกษาด้วยตัวเองนะครับผมว่าใช้เวลาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเรียนรัดนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเรียนรู้จากคนสำเร็จนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งลองผิดลองถูกให้เสียเวลาสำหรับที่นี่เนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่า learning by doing ก็คือเรียนไป ทำเงินไป
ครับ
เราเรียนวันนี้และเอาไปลงมือทำเลยเนี่ยเราก็อาจจะเกิดรายได้เลยในหลักพันหลักหมื่นในเบื้องต้นก่อน
ครับ
แล้วพอเรามีความเชี่ยวชาญในการขายของออนไลน์มากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปได้ไกลถึงขั้นรายได้หลักแสนต่อเดือนไปจนถึงหลักล้านต่อเดือนก็สามารถทำได้ถ้าเรามีความเชี่ยวชาญ
ฮะ ครับคือตอนนี้เราเดินทางกันลำบากต้องเข้าใจตรงนี้คุณผู้ชมว่าถึงแม้เราโพสต์ขายและมี inbox เข้ามา
ครับ
ว่าต้องการซื้อสินค้ากับเรา
ครับ
แต่เราก็ออกไปส่งของไม่ได้แล้ว The iCon แก้ไขยังไงอ่ะ
จริงๆของเราเนี่ยนะครับเรามีระบบการขนส่งครบวงจรทำในรูปแบบที่เขาเรียกว่า
ฮะ
dropship fulfillment เนี่ยนะครับมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์เราเนี่ยขายของออนไลน์ก็จริงนะแต่ไม่เคยต้องแพ็คของเอง
ครับ อืม
ไม่เคยต้องออกไปส่งของเองนะครับเขาก็แค่ใช้นิ้วจิ้ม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 มือถือแล้วไอ้พวกคำสั่งซื้อเหล่านี้ครับมันก็ถูกส่งไปนะครับที่
ครับ
warehouse ของเราแล้วก็มีพนักงานนะครับที่เขาทำการแพ็คของให้แล้วก็ส่งของให้นะครับมีเจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ยเข้ามารับที่โกดังเลยนะฮะทุกอย่างมันเป็น automation หมดนะครับ
อืม อ๋อ คือพอเข้าใจแล้วคุณผู้ชมครับคือที่เนี่ยก็คือเบ็ดเสร็จว่างั้นเถอะเข้ามาเรียนรู้แล้วเอาระบบไปใช้คุณมีหน้าที่ก็คือโพสต์
ครับ
เราทำแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ จริงๆแม้กระทั่งการโพสเนี่ยนะครับพี่เคนโด
ฮะ
เราก็มีคอนเทนต์ให้โดย Copywriter ที่เรียกว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยเตรียมคอนเทนต์เตรียมแคปชั่นดีๆไว้ให้โพสต์แล้วรวมถึงรูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยก็มีทีม
อ๋อ ครับ ฮะ
production ที่เป็นมืออาชีพนะฮะที่ทำเรื่องนี้ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำจริงๆเนี่ยนะครับก็คือแค่ทำตามคำแนะนำ
ครับ ฮะ
หรือทำตามวิธีการซึ่งเป็นสูตรสำเร็จ
ครับ
ที่เราได้คิดค้นมาแล้วตลอด10ปีเนี่ยครับ
ครับสรุปกันหน่อยฮะคุณพอว่า
ครับ
ระบบของ The iCon เนี่ยจะทำให้ประชาชน รอดจากภาวะวิกฤต Covid -19 ได้ยังไงคือทุกคนเนี่ย inbox กันเข้ามาเยอะมากว่าคือถ้าเลย กว่านี้10วัน15วันและยังไม่มีรายได้คือตายแน่
เราก็ดีใจนะครับที่วันนี้นะครับไอ้เรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือการทำระบบทุกอย่างไว้นะครับในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอด10ปีอยู่แล้ววันนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเป็น
ๆฮะ
เครื่องมือสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามาช่วยนะในยามวิกฤตแบบนี้อยากจะบอกว่าเรามีความพร้อมนะฮะที่เตรียมเอาไว้เนี่ยทั้งหมดแล้วในวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสซ่อนอยู่ก็ได้โอกาสสำคัญในการเริ่มต้นนะครับเข้ามาเรียนรู้อย่างเต็มที่แล้วก็อย่างที่ผมย้ำนะครับก็คือเราสามารถเรียนรู้อยู่ที่บ้านได้นะครับผ่านสื่อต่างๆนะครับที่ The iCon Group เนี่ยได้ออกแบบระบบไว้ให้ทั้งหมดรวมทั้งในเรื่องของสินค้านะครับที่ตรงกับความต้องการนะครับของผู้บริโภคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ไปทำงานไปทำเงินไปจากที่บ้านได้ณในขณะนี้เลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น อาชีพนะครับซึ่งคงจะไม่ได้ใช้ได้แค่ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะฝึกฝนนะครับให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพเนี่ยมันสามารถใช้เลี้ยงดูชีวิตเรานะครับได้ทั้งในวิกฤตนี้แล้วก็สามารถจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสและเลี้ยงดูชีวิตของเราและครอบครัวเราเนี่ยได้ตลอดไปเหมือนกับที่อาชีพนี้นะครับเลี้ยงดูชีวิตผมนะครับมาให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ชีวิตใครหลายๆคนให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จกันเยอะแยะมากมายครับ
วันนี้ขอบคุณคุณพอนะครับที่มาชี้ทางสว่างให้กับแฟนๆรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่นะฮะกับคนน่าคุย
ครับ
สเปเชียลนะครับสวัสดีครับ